เลยใช่ไหม
ฮะ
ขนาดย้ายคนเดียวนะไปแปรรูปการไฟฟ้ามันก็ผิดนะไปแก้นักกินมันก็ผิดหมดเลยอ่ะ
อ่า
นี่จะไปทำยังไงได้
ฮะ
และรัฐบาลเนี่ยนะ ถ้าฝ่ายที่เป็นรัฐบาลนะทำอะไรก็ผิดไปหมดเลย
ฮะ
มันตีความผิดหมดเลยเป็นอย่างนั้น
ก็คือกลไกทุกกลไกไม่ว่าจะเป็นศาลกระบวนการยุติธรรมสื่อสารมวลชนทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็คือเป็นกลไกและก็เป็นเครื่องมือของคุณลุงสมชายคุณป้าสมจิต
ใช่แล้วคิดว่าถ้าไอ้สนธินี้มันจะไม่รู้มันก็รู้
ฮะ
มันก็รู้มันก็เลยบอกว่ามันสู้เพื่อในหลวงใช่ไหม
ครับ
มันทำเพื่อถวายคืนพระราชอำนาจใช่ไหม
อ่า
มันรู้ว่าอยู่ข้างลุงสมชายยังไงก็ไม่มีวันแพ้เพราะฉะนั้นมันก็รู้ไอ้สนธิเนี่ยมันจบประวัติศาสตร์ปริญญาโทจากอเมริกานะมันรู้ทั้งหมดเลยแหละ
ครับ ครับ
มันก็เลยต้องอยู่ข้างฝ่ายชนะเพื่อเห็นแก่เงินไง
อ๋อ
แล้วมันก็ไปจ้างพวกฝ่ายซ้ายพวกอะไรนี่มาอยู่ฝั่งมนุษย์ให้เงินเดือนเป็นแสน
อืม
ไอ้พวกนี้ก็เอาสิใช่ไหม
ฮะ
ได้เงินเดือนแล้วอยู่ฝ่ายเจ้าก็ชนะไง
ฮะ
ที่เขาเรียกว่าคนลบในทุนเพื่อศักดินาไง
แล้วทุกวันนี้นี่ทางราชสำนักกับสนธิลิ้มทองกุลนี่ความสัมพันธ์ยังเป็นยังไงกันอยู่ฮะระหว่างคุณป้ากับคุณสนธิ
มันก็เป็นอย่างนี้ ก็ตอนนี้ป้าเนี่ยก็หมดสภาพแล้วแหละ
ฮะ
ป้านี่ก็จำอะไรไม่ค่อยได้หรอกนะวันนั้นก็ลืมตัวนะกินเบียร์มาไปหน่อยนะ
ฮะ
ไม่รู้มันล่วงเกินป้าหรือป้าล่วงเกินมันก็หรือผัดก็ล่วงเกินป้าจำไม่ได้
ฮะ ฮะ
วันนั้นมันเมานะ
ฮะ
มันก็บอกว่าใครเล่นแพ้ให้ถอดทีละชิ้นนะ
ฮะ
ก็ถอดกันหมดทุกชิ้นนั่นแหละ
อืม
ทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่า ตอนนี้ก็คง ไม่มีปัญหาแล้วเพราะป้าก็จำอะไรไม่ค่อยได้แล้วล่ะ
ฮะ
แล้วไปไหนก็ไม่ได้ก็เอาไปขังอยู่ที่วังไกลกังวลเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมก็เลยติดต่อใครไม่ค่อยได้นะ ยังไงสนธิลืมเลย ป้าคิดถึงเองเสมอๆนะ
ฮะ
ชาติหน้ามีจริงเราคงจะได้เจอกันนะสนธิลิ้มจุ๊
<laughs> เอาขนาดนั้นเลยนะคุณป้าคุณป้าครับ
มันก็อย่างนั้นแหละ
อย่างนี้เนี่ยก็คือว่ามันมีประชาชนอีกจำนวนไม่น้อยเลยนะ จะเรียกได้ว่า ครึ่งค่อนประเทศนะที่ทุกวันนี้เนี่ยเขาไม่อยากจะดูสื่อสารมวลชนของไทยแล้วเขาก็ไปหาสื่ออื่นในการบริโภคในการเสพอย่างเช่น Facebook อย่างเช่น LINE อะไรต่างๆเพราะเขาก็รู้ว่าสื่อในเมืองไทยเนี่ยมันถูกครอบงำแล้วก็ถูกแทรกแซงเขาก็ไม่อยากจะบริโภคสื่อไทยตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้ เป็นปัญหาในอนาคตหรือเปล่าล่ะครับ
ปัญหายังไงมันจะเป็นปัญหามันจะอยากดูก็เรื่องมันดิ
ฮะ
แล้วก็มึงจะดูแล้วก็ดูไปแล้วก็คอยบล็อกเงินที่ยากอะไร
อ๋อ
เดี๋ยวนี้นะ ICT เรามีเครื่องไม้เครื่องมือนะบล็อกนะ
อ่า
ไอ้ใครไปกดแชร์กดไลค์นะจับไม่ให้หมดเลย
อ๋อ
ใช่ไหม
ฮะ
บางทีมันไม่เชื่อก็ขู่มันก็ได้นะ
ฮะ
ถ้ามันไม่กลัวก็ขู่ลูกขู่เมียมันนะ
ก็คือถ้าเกิดว่าใครที่ไม่อยากบริโภคสื่อปกติที่มันมีการครอบงำแล้วก็ แทรกแซงเนี่ยก็คือมาบริโภค Facebook บริโภคสื่ออื่นพอบริโภคสื่ออื่นเนี่ยคือถ้าเกิดว่ามองดูแล้วเป็นภัยกับความมั่นคงของคุณลุงของคุณป้าก็ใช้ ICT บล็อกว่างั้นเถอะ
อย่าลืมนะตอนนี้มีกฎอัยการศึกนะ
ฮะ
ตอนนี้เหมือนกับไทยกำลังรบกับต่างชาตินะ
ฮะ
หรือรบกับมนุษย์ต่างดาวนะ
อืม
มันเป็นภาวะสงครามนะ
ฮะ
กฎอัยการศึกก็หมายถึงว่ากฎหมายที่ใช้ในภาวะสงครามเพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็ได้นะ
ฮะ อ่า
จับใครมายิงหัวเล่นก็ได้นะ
ฮะ
ฉันขอเตือนด้วยนะ
ฮะ
ใครก็แล้วแต่นะอย่ามาอวดดีอวดเก่งนะ
อืม
ขนาดในภาวะปกติฉันยังจัดการนะ
ฮะ
ในภาวะไม่ปกติเนี่ยนะจะขอเตือนด้วยความหวังดีนะ
ฮะ
อย่ามาหัวแข็งอย่ามาลองดีนะ เพราะว่ายังไงรู้ไหม
ฮะ
การยิงประชาชนตายนะนอกจากไม่มีความผิดยังได้ความดีความชอบนะ
ได้เป็นผบ.ทบ.
เธอดูอย่างไงวลิตนะ
ด้วย ฮะ
อะไรพลโทวรงวลิตล่มกุ้งล่มเป้านะ
ฮะ
ไอ้หรือแม้แต่ประยุทธ์จันทรโอชวยเนี่ยนะ
ฮะ
ที่ได้เป็นนายกเพราะว่ายิงประชาชนปี53นั่นแหละถ้ามันไม่ยิงประชาชนนะปี53ทุกวันนี้มันไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรอก
อืม อืม
นะเข้าใจไหม
ก็คือใครที่รับใช้คุณป้าเนี่ยก็คือจะได้ดิบได้ดี
ใช่คือการยิงประชาชนมันเป็นหน้าที่ของทหารรักษาพระองค์อยู่แล้ว
ฮะ
เราตั้งกองทัพขึ้นมาเนี่ยเราไม่ได้ตั้งเพื่อไปรบกับต่างประเทศอย่าลืมนะ
ฮะ
เราไม่เคยมีสงครามกับประเทศไหนนะ
อืม
สมัยรัชกาลที่4รัชกาลที่5อังกฤษฝรั่งเศสเข้ามาเราก็ไม่เคยรบมันขออะไรเราให้หมดนะ
ฮะ
ขอจังหวัดตราดเราบอกจังหวัดตราดมันเล็กไปมึงเอาแต่ปลาสับไปเลยนะครึ่งค่อนประเทศเอาไปเลย
ฮะ
เรายกให้หมดนะ
อ่า
เพราะฉะนั้นทหารที่เราตั้งขึ้นมาเนี่ยเราเอาไว้ปราบประชาชนเท่านั้น
ครับ
เราไม่ได้เอาไปรบกับใครเอาไว้ก่อกวนเพื่อนบ้านอย่างเดียวนะ
อ่า ฮะ
แล้วก็ปราบประชาชนที่มันหัวแข็งเท่านั้นเองแหละ
คุณป้าผมถามนิดนึง การที่เราเนี่ยเข้าไปควบคุมแทรกแซงแล้วก็ครอบงำสื่อเนี่ย ถามว่าถ้าหากเราไม่ควบคุมครอบงำแทรกแซงมันจะมีผลดีกว่าไหม
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีเธออย่าพูดอันนี้เลยเป็นไปไม่ได้ impossible เลยนะ
ทำไมฮะ
การจะปกครองคนนะ มันจะต้องทำให้คนยอมรับ
ฮะ
การให้คนยอมรับเราจะต้องควบคุมสื่อ
อ่า
ควบคุมสิ่งที่เขาได้ยินได้ฟังได้เห็น
ครับ
ขณะเดียวกันเราต้องควบคุมไม่ให้เขาพูด
ฮะ
เพราะถ้าเขาพูดแล้วคนอื่นมันจะได้ยิน
ฮะ
ถ้าเขาเขียนแล้วคนอื่นมันก็จะได้อ่าน
อ่า
ถ้าเขาแสดงออกคนอื่นมันจะได้เห็น
ฮะ
เราคุมทั้งนี้นะ
ฮะ
ในเมื่อเราคุมสื่อทั้งหมดก็คือเราควบคุมความคิดคน
ครับ
ในเมื่อเราควบคุมความคิดได้นะทุกคนรักในหลวงทุกคนยอมตายเพื่อในหลวง
ฮะ
ทุกคนเรียกในหลวงเป็นพ่อ
อ่า
จะขอเป็นรองพระบาททุกชาติไปนะ
ฮะ
มันก็เรียบร้อยลุงดีจิตรดาใช่ไหม
อืม
ก็ไม่มีปัญหาไง
ฮะ
แต่ถ้าเราปล่อยให้มันกระด้างกระเดือง
ฮะ
ปล่อยให้คนบางคนมาพูดความจริง
อ่า
ปล่อยให้คนบางคนรู้ว่าลุงสมชายป้าสมจิต
ฮะ
ล้างผลาญประเทศยังไงอันนี้ไม่ได้เด็ดขาดเลยมันจะทำให้เกิดการกระด้างกระเดืองเกิดความไม่สงบเป็นภัยต่อความมั่นคงของราชบัลลังก์
อ่า อ่า
ยอมไม่ได้
ก็คือทั้งหมดนี้เนี่ยก็คือเพื่อคุณลุงคุณป้าและครอบครัวเท่านั้นแค่อย่างเดียวเท่านั้นเอง
มันก็ไม่ใช่หรอกก็คือฉันทำตามกฎหมายนี่แหละ
ฮะ
กฎหมายที่ว่าสถาบันกษัตริย์เป็นสถาบันสำคัญที่สุด
ก็
แล้วก็มีสถาบันเดียวนะฉันไม่ได้บอกเธอนะ
มันก็กฎหมายที่คุณลุงคุณป้าแต่งอุปโลกกันขึ้นมาทั้งนั้นโดยที่ไม่ได้ผ่านมาจากประชาชนเลยไม่ได้ผ่านมาจากสภาผู้แทนราษฎรเลย
มันจะอุปโลกหรือไม่แต่มันเป็นรัฐธรรมนูญอ่ะ
ฮะ
มันมีอยู่มันมีผลบังคับ
ก็ไม่มีความชอบธรรมกับประชาชนเพราะว่าประชาชนไม่ได้ร่วมกันในการร่างกฎหมายตัวนี้ขึ้นมาเพราะคุณป้ากับคุณลุงนึกอยากจะฉีกก็ฉีก
ใครจะร่างหรือมันไม่ใช่เรื่องสำคัญ
ฮะ
ใครจะร่างใครจะไม่ร่างประชาชนจะยอมรับหรือไม่ยอมรับไม่ใช่ประเด็น
ฮะ
ประเด็นก็คือว่ามันมีผลบังคับถ้าไม่ทำติดคุกเข้าใจไหม
ก็คือ
ใครอยากจะลองดีก็ลองดีถ้าไม่ทำติดคุก
ประเทศนี้ต้องอยู่ภายใต้การครอบงำของคุณลุงกับคุณป้าเท่านั้น
ฉันไม่ได้ครอบงำฉันทำตามกฎหมายกฎหมายมันเขียนไว้อย่างนั้นนะแล้วมันกฎหมายมันห้ามแก้ด้วยไง
ก็กฎหมายของคุณป้าที่เขียนนึกอยากจะฉีกก็ฉีกนึกอยากจะเขียนก็เขียนกันทั้งนั้นแหละครับคุณป้าคุณลุง
มันก็เป็นความมั่นคงไงเป็นความมั่นคงความสงบสุขไงเป็นความสมานฉันท์
ฮะ ฮะ
คือบ้านเมืองเรามีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะ
ฮะ
แล้วต้องให้คนไม่ดีไม่ได้ปกครอง
ฮะ
แล้วเราก็ปกครองซะเอง
อ่า
แล้วเราก็ต้องคอยดูแลเพราะแผ่นดินนี้เนี่ย บรรพบุรุษสร้างให้เราดูแล
ฮะ
เราอยู่เฉยๆไม่ได้เราต้องจัดการทุกอย่าง
อ่า
ให้มันเป็นไปตามระเบียบ
โอเค
ให้มันอยู่ด้วยความสงบสุข
ครับโอเคครับคุณป้า เดี๋ยวสุดท้ายแล้วคุณป้ามีอะไรอยากจะพูดเพิ่มเติมมากไปกว่านี้อีกไหมฮะ
ฉันก็อยากจะบอกให้ประชาชนทุกคนได้ฟังนะ ว่าทุกอย่างเนี่ยมันกำลังเป็นไปด้วยดี
ฮะ
ขอให้เชื่อฟังพลเอกประยุทธ์นะ แม้ว่ามันจะโง่มันจะปากหมายังไงก็ให้ฟังไว้ก่อนนะ
ครับ
รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีนะ
ฮะ
ปล่อยไปก่อนนะ
อ่า
อย่าได้ทำอะไรให้เป็นที่ระคายเคือง
ครับ
แล้วพวกเธอก็จะอยู่สงบสุข
อืม
ส่วนใครที่มีปัญหานะ ยางไม่ได้ราคาดีก็เลิกปลูกซะ
ฮะ
ข้าวไม่ได้ราคาดีก็เลิกปลูก
ฮะ
อะไรที่ขายไม่ดีก็เลิกขาย
อืม
ถ้าอยู่ไม่ได้ก็ย้ายไปอยู่ประเทศอื่นซะมันง่ายๆดีนะ
เอางั้นเลย
เอาเท่านี้แหละ
ฮะ
ง่ายๆดี
โอเคครับก็สำหรับวันนี้น่าจะเป็นช่วงเวลาสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับรายการเถียงแทนเจ้านะครับ สำหรับพี่น้องท่านผู้ฟังที่กำลังติดตามรับฟังกันอยู่เนี่ยช่องทางนะฮะในการรับฟังเนี่ยก็จะมีอยู่2ช่องทางก็คือ YouTube กับ Facebook YouTube เนี่ยติดตามกันได้ที่สนามหลวง 2008 แล้วก็ DJ ซุนโฮนะครับ ส่วนทาง Facebook เนี่ยสามารถติดตามรับฟังรายการเถียงแทนเจ้ากับลุงสมชายสบายดีเนี่ยได้ที่เพจลุงสมชายป้าสมจิต ส่วนสำหรับพี่น้องท่านผู้ฟังที่ต้องการจะสนับสนุนการผลิตรายการนะฮะก็สามารถที่จะติดต่อได้มา2ช่องทางนะช่องทางที่1ก็คือติดต่อมาทางหลังไมค์เพจลุงสมชายป้าสมจิตนะทาง Facebook หรือไม่งั้นเนี่ยก็คลิกไปที่ djsunho.blogspot.com นะฮะสำหรับวันนี้ผมดีเจซุนโฮแล้วก็คุณป้าสมจิตคู่ชีวิตของคุณลุงสมชายต้องล่ำลาพี่น้องท่านผู้ฟังกันไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เถียงแทนเจ้า
สนับสนุนโดย บริษัทปูนซีเมนต์ไทย ปูนดีของไทย รายได้เป็นของลุงสมชายคนเดียว ธนาคารไทยพาณิชย์ รัชกาลที่ 6 เป็นคนคิด ธุรกิจของกษัตริย์ไทย
Let us sing the song we want to be happy today.
ดินสอโดมธรรมศาสตร์เด่นสู้ศึก ได้จารึก มีเลือดอันเดือดดับ6 ตุลาเพื่อนเรา ล่วงลับ มันแค้นคับ เดือดระอุ อกพุ่งไฟ เรามีเพียงมือเปล่ามาล้อมปราบ ระเบิดบาปกระสุนบ้ามาสาดใส่ เสียงเหมือนแตรงานศพ ศพสิ้นใจ สนามหญ้าคลุ้งกลิ่นไอ ข่าวเลือดคน มันตามจับ ตามฆ่าล่าถึงบ้าน อ้างหลักฐานจับเข้าคุกทุกแห่งหน เราอดทนถึงที่สุด ก็สุดทน จึงเปลี่ยนหน ทางสู่ขึ้นภูพาน
อ้อมอกภูพานคือชีวิตใหม่ คือมหาวิทยาลัยคนกล้าหาญ จะโค่นล้มไล่เชษเผด็จการ อันธพาลศักดินายาหวังครองสู้กับมือตั้งมีปืนยืนกระหน่ำ พักชี้นำตะวันแดงสาดแสงส่อง วรยุทธ์นำประชาสู่ฟ้าทอง กันมาชีพนำ
อย่าง ในวันนี้ลานโพ ธรรมศาสตร์อาจเงียบง้อย ก็เพียงช่วงรอคอยสู่วันใหม่ วันกองทัพ ประชาชนประกาศชัย จะกลับไป กรีดเลือดพา ดล้างลานโพ